สำบายดีพี่น้อง ทีมงาน ประดับทีมงานจอ โอ้ยพี่น้องทางนี้คึกคืนขนาด พอวันได้เลขตัวใดพอวัน นะพ่อ
เอาอันพระอัน ที่ว่างหันน่ะที่ถืออยู่ว่างหันเอาไว้ให้อั่นอาจารย์นี่เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิเบิ่งยากหยังเลขเราสิไปมับไอ้นับปุ่มดอกบัว
เออ
อยู่อั่นอยู่ใต้ฐานน่ะ
อยู่ใต้อันนั้นเพิ่นมีบ่
บ่มีเลขมีแต่ตัวหนังสือแม่น
บ่มีเลข
ได้12อัน
ได้ 12 อัน
นับได้12 อันแม่น แต่ว่าสิยากหยังนี่เด้หม้องเบิ่งเลขเลานี่อาจารย์ผู้อยู่ทางหลัง
อืม
เพิ่นนับให้มา
มื้ออื่นนี่เด้เนาะ
แม่น
มื้ออื่นนี้เลขออกมัน
เพิ่นเอาลาวก่อนนี่ลาวเพิ่นจะมารถหลวงพ่อเสือก็12กันเด้
เด้
7221ทะเบียนรถว่าหั้นอันนี้ไอ้พระพุทธรูปก็12คือกัน
เอา พอวันก็ เอาประเทศเลขประเทศเพื่อนบ้านบ่
แต่เสี่ยง แม่น
<laughs> ทางนั้นเขาเจ้าก็หาคือกัน
บ่ได้มักเล่นเด้พี่น้องแต่ว่ามันเป็นหยังที่ว่ามันขาดบ่ได้ ปัจจัยห้าเนาะ
ปัจจัยหาแม่นหยัง
นี่แหล้วก็ปัจจัยห้านี่แหละ
อิ มีหยังแหน่
โอ๊ยปัจจัยสี่เรารู้อยู่แล้วเนาะ น้ำ เอ๊ย อากาศ อิหยังวะที่อยู่อาศัย อาหารยารักษาโรค ปัจจัยห้าเรา
<laughs> ปัจจัยหาปัจจัยหา
ปัจจัยห้านี่โทรศัพท์ว่ะ
<laughs>
สำคัญกว่าหมู่เลย
เออ
ปัจจัยห้า
ขาดโทรศัพท์นี่ซ้ำใจสิขาดแม่นบ่
ขาดบ่ได้แม่น
อืม คึกคืนคึกคืนขนาด พี่น้อง พี่น้องทางศรีณรงค์
ซุมื้อคืออยู่ดอก
แม่น
สังเกตบ่ยากเดะมื้อใดคนสิหลาย
พู้น ทางพู้นก็กำลังมาเดะพอวันพู้น
เพิ่น ฮูบมาหุ้มนะถามนั่นถามนี่เป็นฮูบ
เออ
ต้นใต้ลาดแม่นโลด คันมื้อไหน
มันเพ่นพ่านแม่นบ่
มีแต่หมอลำหยอกกันอยู่หน้าร้านน่ะมิดซีรี
มิดจัดเลยแม่นบ่ มื้อนี้พี่น้องโอ๊ยพู้นน่ะ
มาถือสากถือเสียมาเอาส่ำฝั่งซ้ายวะ
มาแล้วทางพู้น แม่น
ส่ำพี่น้องฝั่งซ้ายวะ
ส่ำพี่น้องทางฝั่งซ้ายมาแล้ว คึกคืนขนาด หมอลำก็ม่วนเดะคันพี่น้องครึกครื้น แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นเว้า กันว่าจั่งใด
หลายโพด ยางหลวงพ่อว่านะ หลวงพ่อว่ามึงจะซื้อหลาย
หมดไปประมาณ
แกก็บอกกันได้คือเดียว
เนี่ยลดให้เหลือ650พี่
บ้าที่เดือนแกอะไรแกทำหมอลำสองวงใครทำแกทำ
ตกไปมาแล้ว
สาวน้อยลำ
สองใบ200
ก็ทุกอย่าง หน้าฉากไม่เหมือนกันแต่อุปกรณ์การแสดง
ประมาณ5 6 4แล้วพอหรอกเนี่ย
แสดงคนละ
ก็หมดเป็นพันแล้วเลย
บางคน800แต่นี่ลด
ไปละร้อยบ่ละมั้ง
โอ้ ออกมาตั้งแต่คุณมาซื้อวัดนี้ก็
เอาแก้ว
เอาละสุดเขตเนาะ ต้องได้แล้วแหละสักใบแหละ
เพราะว่า พี่น้องมาแล้วมื้อนี้เพิ่นได้ตัวดีหยังแน่ตัวใดแน่บ่
เนี่ย
กำลังเอาอยู่นี่
ผมซื้อใส่ลังสลากมีเลขมงคลอยู่ในวัดนี่
แม่น
แต่ว่าเลขอย่างเนี้ยแหละเขาเนี่ยเขามาบ่ทันเนาะ
แม่น
พิธีสำคัญมีอยู่แล้วถวายโบสถ์มันเป็นบุญไงเนี่ยถวายโบสถ์ถวายศาลาผู้ใดได้สร้างแห่งจังแห่งนี่เนี่ยผู้ใดได้เป็นเจ้าภาพแห่งมีบุญครับ โบสถ์เนาะ
เพิ่นกำลัง
มันเป็นหม่องเอิ้นว่าเป็นหม่องกำเนิดของหนอเนื้อนาบุญ ของ เกิดจากบวชทั้งนั้น บวชกับบวชอยู่โบสถ์เนาะศีลกับศีลอยู่โบสถ์ด้วยบัดนี้ เราหกดำอยู่ไปหกขาวแล้วก็ว่า
3 ทุ่มมาตรงนี้
ถ้าเล่นในวันนี้ มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เป็น FC พายุทธแม่ติ๋มนะ
ขอบคุณค่ะ ก็บ่ถือว่าไกลเด้เนาะถ้าเพิ่นก็สิอยากมาตะเวนเนาะ จ้ะ
ผมไม่มีที่ไง
แม่นบ่แม่เป็นแต่คนหลายบ่
เยอะ เหมือนปีที่แล้วที่บ้านเฉลิกอะเยอะ เยอะเหมือนกัน
เอาให้มัน
อยู่นี่ก็เยอะ
หมานเด้อผู้จัดเพิ่นก็ได้
บางคนก็บอกว่าสนามมันเล็กนะเนี่ยบอกว่า คนมันน่าจะเบียดกัน
อุ๊ยให้เต็มนี่นี่แม่ เต็มนี่สิว่าล้านแตกนี่มันใหญ่อยู่เด้แม่นี่
เต็มเต็ม
จ้ะ เต็มนี่ จะได้กันล้านแตกเด้อแม่เด้อนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อนี่ แต่ว่ามัน โอ้ยคันแม่นเต็มนี่นะแม่ ล้านเงินล้านแตก
เมื่อเช้าก็เห็นกำนันแกะใช่ทีมงานกำนันแกะนี่มั้ย
แม่นแม่
ใช่ไหม
จ้า
เออเห็น
อุ้ยรถเหยียบขวดน้ำติหรือว่าจั่งใดน้อ ปูใส่แล้วแม่
<laughs> ติดกับผ้ายาง
จ้า แม่คือบ่มาปูทางกลางๆพี่
จะออกไปทางนู้นลำโพง
แม่นทางนั้นมันลำโพง แต่ว่าเบิ่งแล้วเป็นตาหลายอยู่เดะแม่ครึกครื้น
เยอะเยอะ
จ้า ครึกครื้นตั้งแต่มาฮอด
ไม่เชื่อรอดูเย็นนี้
<laughs>
ช่วงทุ่มหนึ่งนี่แหละจะเยอะทีเนี้ยคนเริ่มจะมา
อ๋อ โดนไปแม่หมอลำเฮาได้มา ทางนี้ ศรีณรงค์
มันเคยแต่มีแต่คณะอื่นแต่สาวน้อยน่าจะมาแถบทางนู้นแต่ในหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมี
อำเภอศรีณรงค์
มีอยู่ตรงปีที่แล้วบ้านฉลีกใช่ไหมน่าจะบ้านฉลีก ใช่ แต่ไม่ว่าใครมาก็เต็ม
<laughs>
เต็ม
เพิ่นมักหมอลำเนาะแม่เนาะทางนี้เนาะ
เป็นคน ไอ้ไม่ชอบนะ อุ๋งอิงเด้งขึ้นมานะโอ้ <laughs> ทีนี้ก็ติดดูทุกคลิปที่ใครลงรูปอุ๋งอิง
<laughs> จ้า
จ้ะ แต่ก่อนไม่ดูดูหมอลำไม่เป็นดูไม่เป็น พูดอีสานไม่เป็นแต่ก็ฟังออก
จ้า
เป็นคนสวยอะนะ <chuckles> พูดภาษาท้องถิ่น
พูดภาษาท้องถิ่น
จ้ะภาษาสวย <chuckles>
จ้า
พ่อกรรชัยไม่มาเนาะ
เพิ่นนั่นไปเอารถแม่มื้อนี้
โอ้
เพิ่นไปเอารถตู้ บริษัทอันนี้เขาโทรมาว่านั่นแล้วแล้วเพิ่นก็เลยไปเอา
พรุ่งนี้ไปจอมพระเนาะ ก็ไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่
บ่ไกลบ่แม่
ถ้าไม่ไกลมันก็ไกล <laughs>
จ้า เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันให คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง